อ่ะเอาละครับ เราก็จะมาพูดถึงการใช้เครื่องมือนะครับ ในการเขียน อี อาร์ Diagram นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะให้ใช้ diagram.net เลยนะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็คือเราเข้าไปนะครับล็อกอิน Google ก่อนนะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ ไปที่ Google Drive นะครับ ทุกคนคงทำได้นะครับ อันนี้ก็เข้าไปที่ Google Drive นะฮะ ต่อจากนั้นนะครับ ให้เราไปสร้างงานใน Google Drive นะครับ โดยการคลิกที่คำว่า New นะครับ หรือใหม่ตัวนี้นะครับ คลิกเข้าไป แล้วให้เลือกแอปพลิเคชันที่ชื่อ diagram.net มันจะอยู่ในส่วนของเพิ่มเติมนะครับ แล้วเราก็จะมีเห็นมีคำว่า diagram.net ตรงนี้อยู่ แต่ถ้าไม่มีนะครับ เราจะต้องไปคลิกรายการที่ชื่อว่าเชื่อมต่อแอปเพิ่มเติม คือต้องไปเพิ่มแอปนะต้องไปเพิ่มแอปเข้ามานะครับ แล้วก็ไปค้นข้อมูลแอปที่เราต้องการเพิ่มนะครับนะครับ โดยการคลิกเข้าไปที่ช่องนี้นะครับ แล้วเราก็พิมพ์คำว่า diagram.net นะครับ หาให้เจอนะครับนี่ครับ diagram diagram.net คลิกเข้าไปนะครับนะชื่อเดิมมันคือ draw dot io ตัวนี้นะครับ เพราะงั้นในกรณีของผมเนี่ยติดตั้งแล้ว แต่กรณีที่ใครยังไม่ติดตั้งนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะให้ติดตั้งเองนะครับ เพราะงั้นก็ต้องลองทำดูนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ติดตั้งเพื่อให้มีเมนูนะครับ ที่เราจะใช้ตัวนี้นะครับ diagram.net ได้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการเพิ่มแอปนะครับ diagram.net ลงไปนะครับนะเพื่อที่จะให้มีเมนู diagram.net ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อนะครับ